ดวงชะตาราศีพฤษภประจำเดือนนี้ สำหรับชาวราศีพฤษภเดือนนี้เปรียบเสมือนการเปิดบทใหม่ของชีวิต ที่เต็มไปด้วยโอกาสและความเปลี่ยนแปลงที่น่าตื่นเต้น ท่ามกลางความมั่นคงที่เป็นเอกลักษณ์ของคุณ จะมีลมใหม่เข้ามาเคลื่อนไหวน้ำที่นิ่ง ให้เกิดเป็นไปได้ใหม่ ๆ มากมาย เปรียบเสมือนต้นไผ่ที่แข็งแรงและยืดหยุ่นในเวลาเดียวกัน คุณจะต้องเรียนรู้ที่จะปรับตัวให้เข้ากับกระแสการเปลี่ยนแปลงที่กำลังจะเข้ามา โดยยังคงรักษาความมั่นคง และหลักการของตัวเองไว้ได้อย่างสมดุล ในด้านการงานและอาชีพ ในด้านการทำงานเดือนนี้ เปรียบเสมือนฤดูกาลแห่งการเก็บเกี่ยวผลผลิต จากความตั้งใจ และความอดทนที่คุณได้หว่านไว้ในช่วงที่ผ่านมา หัวหน้าและเพื่อนร่วมงาน จะเริ่มสังเกตเห็นความสามารถที่แท้จริงของคุณมากขึ้น โดยเฉพาะในเรื่องของความมั่นคง และความน่าเชื่อถือที่เป็นจุดแข็งประจำตัวของคนราศีพฤษภ สำหรับคุณที่ทำงานประจำอาจจะมีโครงการใหม่ๆ เข้ามา ที่ต้องการความรับผิดชอบสูง ซึ่งในตอนแรกอาจจะทำให้คุณรู้สึกกดดันบ้าง เหมือนกับนักปีนเขาที่กำลังเผชิญหน้ากับยอดเขาที่สูงชันกว่าที่เคยพิชิตมา แต่ด้วยความภาคเพียรและความอดทนที่เป็นธรรมชาติของคุณ คุณจะสามารถผ่านอุปสรรคเหล่านี้ไปได้อย่างสวยงาม ตัวอย่างเช่น หากคุณทำงานในสายงานการเงินหรือธนาคาร อาจจะได้รับมอบหมายให้ดูแลลูกค้าคุณภาพ หรือโครงการใหญ่ที่มีมูลค่าสูง หรือหากคุณทำงานในสายศิลปะ หรือดีไซน์ อาจจะมีงานสร้างสรรค์ใหม่ๆ ที่ท้าทายความสามารถของคุณเข้ามา สำหรับผู้ประกอบการหรือคนที่มีธุรกิจส่วนตัว เดือนนี้เป็นช่วงเวลาที่ดีในการขยายฐานลูกค้า หรือพัฒนาผลิตภัณฑ์ใหม่ แต่ควรระวังเรื่องการลงทุนที่มากเกินไป ให้คิดอย่างรอบคอบและมีแผนสำรองไว้เสมอ เหมือนกับชาวนาที่รู้ว่าควรเก็บเมล็ดพันธุ์ไว้สำหรับฤดูปลูกถัดไป ในช่วงกลางเดือน คุณอาจจะได้รับข่าวดีเกี่ยวกับการเลื่อนตำแหน่ง หรือการได้รับผลตอบแทนที่ดีขึ้น แต่อย่าลืมที่จะแสดงความขอบคุณต่อผู้ที่ให้การสนับสนุนคุณมาตลอด เพราะความสำเร็จที่แท้จริงคือการได้รับการยอมรับจากคนรอบข้าง ในด้านการเงินและทรัพย์สิน เรื่องการเงินของชาวราศีพฤษภในเดือนนี้ เปรียบเสมือนกระแสน้ำที่ไหลเข้ามาอย่างสม่ำเสมอและมั่นคง แต่ในขณะเดียวกันก็มีความผันผวนเล็กน้อย ที่ต้องใช้ความระมัดระวังในการบริหารจัดการ รายได้หลักของคุณจะมีเสถียรภาพที่ดี และอาจจะมีรายได้เสริมจากแหล่งที่ไม่คาดคิดเข้ามาด้วย เช่น เงินโบนัสจากงาน การขายของที่ไม่ได้ใช้แล้ว หรือรายได้จากการลงทุนที่เคยทำไว้ในอดีต ซึ่งเปรียบเสมือนการที่คุณได้ค้นพบเหรียญทองที่ฝังอยู่ในสวนหลังบ้านของตัวเองโดยไม่ทันสังเกต อย่างไรก็ตาม คุณจะต้องระวังเรื่องค่าใช้จ่ายที่เพิ่มขึ้นโดยไม่รู้ตัว โดยเฉพาะในเรื่องของการซื้อของใช้ในบ้าน หรือการปรับปรุงที่อยู่อาศัย เนื่องจากคนราศีพฤษภมักจะชื่นชอบความสวยงามและความสะดวกสบาย จึงอาจจะมีแนวโน้มที่จะจ่ายเงินไปกับของเหล่านี้มากกว่าที่จำเป็น ตัวอย่างเช่น คุณอาจจะเห็นเฟอร์นิเจอร์ชุดใหม่ที่สวยงามและต้องการซื้อมาตกแต่งบ้าน หรืออาจจะมีความต้องการปรับปรุงห้องครัวให้ทันสมัยขึ้น แต่ก่อนที่จะตัดสินใจ ควรคิดดูว่าจำเป็นจริงหรือไม่ และมีงบประมาณที่เหมาะสมหรือไม่ สำหรับเรื่องการลงทุนเดือนนี้เป็นช่วงเวลาที่ดีสำหรับการลงทุนระยะยาว โดยเฉพาะในสินทรัพย์ที่มีความมั่นคง เช่น อสังหาริมทรัพย์ ทองคำ หรือหุ้นของบริษัทขนาดใหญ่ที่มีผลงานดีมาอย่างต่อเนื่อง หลีกเลี่ยงการลงทุนในสิ่งที่มีความเสี่ยงสูง หรือผลตอบแทนที่ดูดีเกินจริง ในช่วงท้ายเดือน คุณอาจจะได้รับข้อเสนอทางการเงินที่น่าสนใจ เช่น การกู้เงินเพื่อซื้อบ้าน การลงทุนในธุรกิจ หรือการประกันชีวิตแบบใหม่ ให้ศึกษารายละเอียดอย่างละเอียด และปรึกษาผู้เชี่ยวชาญก่อนตัดสินใจ เพราะการตัดสินใจทางการเงินที่ดีในเวลานี้ จะส่งผลดีต่อความมั่นคงในอนาคต ในด้านความรักและความสัมพันธ์ เรื่องความรักของชาวราศีพฤษภในเดือนนี้ เปรียบเสมือนสวนดอกไม้ที่กำลังออกดอกบานสะพรั่ง เต็มไปด้วยสีสันและกลิ่นหอมที่หวานมน ไม่ว่าคุณจะเป็นคนโสดหรือมีคู่แล้ว จะมีพัฒนาการที่น่าประทับใจเข้ามาในชีวิตรักของคุณ สำหรับคนโสด สำหรับชาวราศีพฤษภที่ยังโสดอยู่ เดือนนี้เปรียบเสมือนการเปิดหน้าใหม่ของหนังสือรักที่เต็มไปด้วยเรื่องราวที่น่าตื่นเต้น คุณจะมีโอกาสพบเจอกับคนที่มีความเข้ากันได้ในระดับที่ลึกซึ้ง ไม่ใช่แค่ความดึงดูดทางกายภาพเท่านั้น แต่รวมถึงความเข้าใจในด้านความคิด ค่านิยม และความฝันในอนาคตด้วย คนที่จะเข้ามาในชีวิตคุณช่วงนี้ อาจจะเป็นคนที่มีความมั่นคงทางด้านอาชีพ มีความรับผิดชอบ และมีรสนิยมที่ดี ซึ่งตรงกับสิ่งที่คุณกำลังมองหา อาจจะเป็นเพื่อนร่วมงาน ลูกค้า หรือคนที่คุณได้พบผ่านกิจกรรมที่เกี่ยวข้องกับงานอดิเรกของคุณ ตัวอย่างเช่น หากคุณชอบการทำอาหารหรือการจัดดอกไม้ คุณอาจจะได้พบกับคนพิเศษในคลาสเรียนปรุงอาหาร หรือร้านขายดอกไม้ หรือหากคุณชอบดนตรี อาจจะได้รู้จักในคอนเสิร์ตหรือกิจกรรมดนตรีต่างๆ อย่างไรก็ตามให้ระวังอย่าเร่งรีบจนเกินไป เพราะคนราศีพฤษภมักจะต้องการความมั่นใจก่อนที่จะเปิดใจให้กับใคร ใช้เวลาในการทำความรู้จักกันอย่างลึกซึ้ง สังเกตพฤติกรรมและความจริงใจของอีกฝ่าย และอย่าลืมที่จะเป็นตัวของตัวเองอย่างเต็มที่ ในช่วงกลางเดือนอาจจะมีโอกาสไปเดทที่โรแมนติกและน่าจดจำ เช่น การทานอาหารค่ำที่ร้านอาหารหรูหรา การเดินเล่นในสวนสวย หรือการชมภาพยนตร์ที่มีเนื้อหาซาบซึ้ง แต่อย่าลืมที่จะรักษาความเป็นตัวเอง และไม่พยายามแกล้งทำเป็นคนอื่น ในด้านความรักของคนราศีพฤษภที่มีคู่รักหรือคู่ชีวิตแล้ว เดือนนี้เปรียบเสมือนการได้รื้อฟื้นความหวานซึ้งในความสัมพันธ์ ที่อาจจะเริ่มจืดจางไปบ้างจากกิจวัตรประจำวัน คุณกับคู่รักจะมีโอกาสได้ใช้เวลาร่วมกันอย่างมีคุณภาพมากขึ้น และเข้าใจกันในระดับที่ลึกซึ้งกว่าเดิม ความสัมพันธ์ของคุณจะมีความมั่นคงและอบอุ่นมากขึ้น เหมือนกับการได้นั่งริมเตาไฟในช่วงค่ำคืนที่หนาวเย็น รู้สึกปลอดภัยและมีความสุข แต่ในขณะเดียวกันก็จะมีความตื่นเต้นใหม่ๆ เข้ามาเติมเต็มความสัมพันธ์ให้มีชีวิตชีวามากขึ้น อาจจะมีการวางแผนเรื่องสำคัญร่วมกัน เช่น การซื้อบ้านหลังใหม่ การเดินทางไปเที่ยวในต่างประเทศ การวางแผนครอบครัว หรือการลงทุนร่วมกัน ซึ่งจะทำให้ความสัมพันธ์มีทิศทางที่ชัดเจนและมีเป้าหมายร่วมกันมากขึ้น ตัวอย่างเช่น คุณกับคู่รักอาจจะได้ไปดูบ้านหลังใหม่ในทำเลที่สวยงามและเหมาะสำหรับการอยู่อาศัย หรืออาจจะได้วางแผนการเดินทางไปเที่ยวประเทศที่ทั้งคู่ฝันมานาน แม้ว่าจะยังไม่ได้ไปในทันที แต่การได้วางแผนร่วมกันก็จะทำให้รู้สึกตื่นเต้นและมีความหวังดี อย่างไรก็ตามให้ระวังเรื่องการหึงหวง หรือความไม่ไว้วางใจที่อาจจะเกิดขึ้นโดยไม่มีเหตุผลที่ชัดเจน คนราศีพฤษภมักจะมีความต้องการความมั่นคงในความสัมพันธ์ค่อนข้างสูง แต่อย่าให้ความต้องการนี้กลายเป็นการควบคุมหรือจำกัดอิสรภาพของคู่รัก ในช่วงท้ายเดือนอาจจะมีข่าวดีเกี่ยวกับความสัมพันธ์ เช่น การได้รับการยอมรับจากครอบครัวของอีกฝ่าย การได้รับข้อเสนอในการมั่นหรือแต่งงาน หรือข่าวดีเกี่ยวกับการมีบุตร ซึ่งจะทำให้ความสัมพันธ์เข้าสู่จุดใหม่ที่มีความหมายมากขึ้น โดยรวมแล้ว เดือนนี้จะเป็นช่วงเวลาที่ดีสำหรับชาวราศีพฤษภในทุกด้าน ทั้งการงานการเงินและความรัก จะมีพัฒนาการเชิงบวกเข้ามาอย่างต่อเนื่อง แต่สิ่งสำคัญคือ การรักษาสมดุลและความมั่นคงที่เป็นจุดแข็งของคุณไว้ อย่าปล่อยให้ความตื่นเต้นจากการเปลี่ยนแปลงใหม่ๆทำให้คุณลืมความระมัดระวังและความรับผิดชอบที่มีอยู่ จำไว้ว่าความสำเร็จที่แท้จริงไม่ได้มาจากการเปลี่ยนแปลงอย่างรวดเร็ว แต่มาจากความอดทนและความมุ่งมั่นที่จะสร้างสิ่งดีๆ ขึ้นมาอย่างมั่นคงและยั่งยืน เหมือนกับต้นไม้ใหญ่ที่เติบโตมาหลายสิบปี มีรากที่แข็งแรงและกิ่งก้านที่แผ่กว้าง สามารถให้ร่มเงาและผลไม้ที่หวานชื่นให้กับคนรอบข้างได้อย่างยาวนาน